วันนี้เรามาเที่ยวบ้านเพื่อนของเราที่ชื่อว่าโซ่ครับทุกคน เราและเพื่อนๆ เจอสิ่งแปลกๆ ซึ่งเราไม่เคยเจอมาก่อน ไปดูกันว่า เราต้องพบเจอกับอะไร และทุกคนจะเอาชีวิตรอดกลับไปได้หรือเปล่า ไปดูกันเลย ตื่นเถอะพวกเรา พวกเราหลับตลอดทั้งวันแล้ว ใครบางคนทิ้งเครื่องทำความร้อนไว้ที่นี่ และตอนนี้มันพัง เราต้องแก้ไขมันหรือจะแช่แข็งในชั่วข้ามคืนช่วยฉันหาแบตเตอรี่รอบบ้านเพื่อให้มันสามารถแก้ไขได้คือตอนนี้เรา อยู่ในบ้านครับทุกคน แล้วจะต้องหาแบตเตอรี่เพื่อมาซ่อมแซมเครื่องทำความร้อนครับ ถ้าไม่งั้นเราจะแข็งตายครับทุกคน แล้วเรากับเพื่อนกำลังช่วยกันหาตอนนี้ แล้วเรายืนพูดอยู่ตอนนี้ เพื่อนเราหาไป7ไม่ใช่7ครบแล้วด้วย <laughs> นั่นคือทั้งหมดของพวกเรา โอเค <laughs> เรายังไม่ได้วิ่งเลย ขอบคุณฉันจะออกไปข้างนอก และซ่อมเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอยู่ที่นี่ และตื่นไว้อย่านอน คือเจ้าโซ่นี้เขาไม่ให้เรานอนครับ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะ ไปแล้วเจ้าโซ่ ออกไปซ่อมเครื่องกำเนิดไฟฟ้า สามทุ่ม 30 นาที 30 นาทีต่อมา คุณได้ยินเสียงกรีดร้องจากข้างนอก เอาแล้ว พวกคุณได้ยินเสียงนั่นไหม มันฟังดูเหมือนว่าโซ่กำลังตะโกน มาตรวจดูเขากันเถอะ โซ่ สวัสดี เรามีไม้เบสบอล ฮัลโหลโซ่ โซ่อยู่ไหนโซ่ โอ้โห โซ่ เอาแบตมาทิ้ง แล้วก็มีคราบเลือด เกิดอะไรขึ้นที่นี่ ฉันไม่รู้ แต่มีโน้ตเขียนอยู่ อ่านโน้ต อ่านโน้ต อ่าน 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 อ่านยังไงอะ เขาบอกว่าอย่าหลับ อย่าหลับ อ่านแล้ว อ่านแล้ว คือโน้ตเขาไม่ให้เราหลับ แล้วตอนนี้ สี่ทุ่มครึ่งครับทุกคน คุณรู้สึกเหนื่อย เอาแล้ว แต่โน้ตทำให้คุณตื่นนอน ฉันเหนื่อยมาก แต่กับสิ่งที่เราเพิ่งเจอไปเมื่อกี้ ฉันกลัวจนฉันไม่กล้าหลับเลย นั่นน่ะสิ เขาไม่ให้เราหลับ นะ นอนเหรอ เขาไม่ให้เรานอนนะ นอนไงอะ นอน อุ้ยเรานอนไม่ได้อะ มันนอนไงอะ <laughs> เรากดนอนไม่ได้ อะไรวะ ฉันบอกว่าอย่า นอนหลับ ก็ยังไม่ได้นอนเลย แล้วทำไมตัวแตกอะ อะไรเนี่ย มาทุกคน <laughs> ตอนนี้เริ่มไปนอนแล้วเมื่อกี้เราหาปุ่มนอนไม่เจอ นี่ มันต้องวิ่งเข้าไปใกล้นี่มันจะขึ้นปุ่มนอนแบบนี้โอเค แล้วเราก็นอนเมื่อกี้เราหาปุ่มนอนไม่เจอแต่เขาบอกว่า <laughs> ไม่ให้นอนโอเค นอนก็นอน ฉันบอกว่า อย่า นอนหลับรู้เรื่องไหม รู้เรื่องไหม ฉันบอกว่าอย่านอนหลับมีอะไรเกิดขึ้นทุกคนตื่นเร็ว อะไรอะ ตัวดำๆสะพายกระเป๋าเป้สีแดง นั่นคืออะไร มันไม่ใช่กระเป๋าเป้ครับมันคือโครงกระดูกสีแดงครับ และดูฟันมันเอาแล้ว เหมือนมันกำลังจะเข้าไปหาเราหนีจากสัตว์ร้ายหนีจากสัตว์ร้ายหนีจากสัตว์ร้ายว้ายโดนกัดไปหนึ่งที วิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง แล้วคนน้อยด้วยคนน้อยด้วยคือเมื่อกี้คนเยอะแต่เราไม่นอนแล้วตอนนี้เรามาแล้วเหลืออยู่3คนโดนกัดอีกหนึ่งที ขึ้นบันไดขึ้นบันไดขึ้นบันไดขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ โอเคว้ายทุกคนหนีแล้วโอ้โหฟันเต็มโอ้โหฟันเต็มจอเลยโดนกัดอีกที อุ้ยมาโผล่หน้าเราได้ไงวะ โอเคมันติดบั๊กมันติดบั๊กอย่าวิ่งอย่าวิ่งเพื่อนให้มันติดบั๊ก มันติดบั๊กให้มันติดบั๊ก นี่ไงมันติดบั๊กแล้ว ติดบั๊กแล้วมันติดบั๊กแล้วรอก่อน เอื้อ เอื้อ วิ่งอีกทางหนึ่งแล้วกัน คือเราจะวิ่งทำไมเนี่ย นี่ไงมันติดบั๊กแล้วอุ้ย มันวาร์ปได้อะ คือต้องวิ่งอย่างเดียวถ้าไม่วิ่งก็โดน แล้วตอนนี้เลือดเราจะหมดแล้วด้วย วิ่งก็วิ่งเอ้า โดนอีกหนึ่ง อะไรเนี่ย ไม่ไหวแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วยไปสักทีไปแล้วมันขึ้นห้องใต้หลังคา โอ้ยมันอยู่ในห้องใต้หลังคาตอนนี้เราปลอดภัยเพราะมันขึ้นไปแล้วเราต้องออกไปข้างนอกไปที่แคมป์ไฟแคมป์ไฟแคมป์ไฟอยู่ไหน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 นี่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 ไปเลยเพื่อนนี่ไงแคมป์ไฟ เขาวงกตข้าวโพด เขาให้เรามาที่แคมป์ไฟนี่ไง มีบันไดขึ้นที่หน้าต่างแต่มันหัก เดี๋ยว แล้ว เราจะต้องเอากองไม้มาสร้างบันไดใหม่เราจะสร้างบันไดไปไหน สร้างบันไดขึ้นไปห้องใต้หลังคาที่มันอยู่อะนะ แล้วขึ้นไปหามันทำไมเนี่ย มันเพิ่งจะเล่นเราเมื่อกี้เนี่ยนะ โอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเราถือไม้อีกอันนึงได้ไหม นี่ไงเอาไว้ฟาดหัวมันดีมาปีนขึ้นไปกันเถอะขึ้นไปทำไมอะ ฮะ ขึ้นไปทำไมมันอยู่ในนี้แล้วเราขึ้นมาหามันเพื่ออะไร What ใครรู้บอกทีขึ้นมาทำไมเนี่ย monster อยู่ไหน เออนั่นนาทีมันอยู่ไหนแล้วมันอยู่ในนี้แหละแต่จะขึ้นมาหามันทำไมก่อนนั่นไงมันออกมาแล้ว แต่มันทำอะไรไม่ได้อะไรอ่ะ ภายในเขาวงกตข้าวโพด เดี๋ยวนะ มีโน้ตที่หน้าต่างบอกว่าให้เราเข้าไปในเขาวงกตข้าวโพดเราไม่มีทางเลือกเราต้องตรวจสอบเขาวงกตข้าวโพด อีหยังวะ ปะ เข้าก็เข้า นี่เหรอระวังนะมีแม่น้ำอยู่ และเขาวงกตข้าวโพดเราต้องหาโซ่เราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากกระโดดข้าม คือจะต้องกระโดดไปอ๋อเรามาตามหาโซ่ โซ่ซึ่งไม่ใช่โซ่นะครับแต่เป็นคน <laughs> แต่ชื่อโซ่ และอย่าตก ไปก่อนเลยเพื่อน เกือบตก ดีที่เราเล่นออบบี้มาบ้าง โอเค เขาวงกต เฮ้ย มีเพลงแล้วเมื่อกี้เหมือนจะเห็นเงาโซ่แวบๆเรามั่นใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องอะไรวะ เรื่องอะไร เราต้องหาโซ่ อยู่ใกล้กันเถอะ เอ๊ะ ไป เราเดินตามเพื่อนเราไปครับ เพื่อนเรามีประสบการณ์ช่ำชอง ไปเลยเพื่อน เอาเอา เอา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 เพื่อนเราเสียเลือดไปแล้ว เอาไงดีเพื่อน เอาไงดีเพื่อน มันไม่มีทางไปก็ย้อนกลับก็ได้มั้ง เอาเราบอกว่ามีประสบการณ์ช่ำชองมาทางนี้เพื่อน โอ้ยเราอุตส่าห์ตามนึกว่ามีประสบการณ์ช่ำชอง ที่ไหนได้ เราไม่เจอทางออกเอื้อ เราโดนข้าวโพดกัดตายทุกคนอะไรวะเนี่ย What the ทุกคนเรากลับมา เขาวงกตต้นข้าวโพดอีกแล้ว <laughs> เมื่อกี้โดนข้าวโพดกัดตายแล้วตอนนี้ดูเลือดเหลือน้อยกว่าเมื่อกี้ เฮ้ยเพื่อนเราโดน เราห้ามโดนข้าวโพดใช่ไหม เพื่อนเลือดเราเหลือน้อยอ่ะเพื่อนนำได้ไหมเราตาม ข้าวโพดมันกัดตายอ่ะ <laughs> โดนข้าวโพดกัดตัวแตกเลยอ่ะ เพื่อนเราไปเราก็ไปเอา เราไปด้วยกันเอื้อ เพื่อนเราโดน <laughs> เพื่อนเราไปผิดทางก็คือถ้าไปผิดทางก็จะโดนข้าวโพดกัดใช่ไหม ก็ต้องไปทางนู้น ไปเลยเพื่อน ไปสิไปสิเลือดเราเหลือน้อยเราไปไม่ได้ เราไม่อยากเสี่ยง เฮ้ยเพื่อนเรารอดว่ะ เฮ้ยอย่าโดนต้นข้าวโพดโอ้โหข้าวโพดที่นี่มันคมขนาดนั้นเลยเหรอ ดูดิ นี่มันด่านออบบี้หรือด่านเขาวงกตวะเนี่ย คือเมื่อกี้โดนต้นข้าวโพดบาด ตัวแตกอะ เอ้าตันเหรอ เอ้า เอาไปทางไหนอะ เอา เราอาศัยเพื่อนเราอย่างเดียวครับเพราะเลือดเราเหลือน้อยมาก เพื่อนเราก็โดนต้นข้าวโพดก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยนะ ยังไงอะ ยังไงอะเพื่อน ไหนเพื่อนเราไปทางนู้น อย่าทิ้งกันอย่าทิ้งกัน เอานี่เหรอ โอเค อุ้ยเจอทางออกแล้ว แต่เลือดเหลือนิดเดียวเนี่ยจะรอดไปกี่ด่านวะเนี่ย มาลุ้นกัน เดี๋ยวก่อนมีโน้ตอยู่ตรงนี้ เฮ้ยมีโน้ตอีกแล้ว มันบอกว่าตรวจสอบชั้นใต้ดินบางทีอาจเป็นที่ที่โซ่อยู่ เราต้องลงไปชั้นใต้ดิน มีชั้นใต้ดินอยู่ในไร่ข้าวโพดอะไรเนี่ย เอาแล้วทุกคน ไอโครงกระดูกแดงมาอีกแล้ว monster ออกจากห้องใต้หลังคาแล้ว ซ่อนในโรงเก็บของโรงเก็บของโรงเก็บของอยู่นี่อยู่นี่มาเร็ว10 วิเพื่อน เอ้าเหลือ2 คน ซ่อนเข้าไปเข้าไป เข้าไปแล้ว อยู่ในนี้เหรอ ในนี้เหรอปลอดภัยแน่นะเราส่งเสียงดังไม่ได้ ตอนนี้ monster ทำอะไรอ่ะ มันเดินผ่านมา แล้วมันก็ ไม่เห็นเรา <laughs> มันไม่เห็นเรา ซึ่งในห้องนี้ โล่งโจ้งไฟสว่างมันมองไม่เห็นเรา อะไรวะเนี่ย <laughs> มันวิ่งหนีเข้าไปในป่าเราต้องรีบเตรียมพร้อมเราต้องวิ่งไปในบ้าน วิ่งไปในบ้าน <laughs> โล่งสว่างโล่ง แต่มันไม่เห็นเรา เราเข้ามาในบ้านแล้วจะไปไหนต่อเราต้องหาวิธีปลดล็อกประตูชั้นใต้ดินนี่เหรอ นี่ไงชั้นใต้ดิน อ๋อเราต้องหากุญแจโอเคชั้นใต้ดินไม่ได้อยู่ใน ไร่ข้าวโพดทุกคนแต่ว่ามันอยู่ในห้องในบ้านนี้นี่หรือเปล่า อ๋อสีฟ้านี่คืออะไรไม่ใช่ กุญแจ อยู่ไหนจ๊ะกุญแจจ๋าเปิดชั้นได้ไหมเปิดไม่ได้ ตู้เปิดได้ไหมตู้เปิดไม่ได้ชั้น เฮ้ย มี สวยแล้ว ข้างบนอ่ะไม่มี เก้าอี้โต๊ะเตียง เฮ้ยชั้นนี้เปิดได้ไหม แต่ชั้นนี้มันต้องเปิดได้ที่มีรูปสีฟ้าเนี่ย นี่ไง เปิดดิ เปิด เอาเพื่อนเราเจอโอเค เพื่อนเราเจอกุญแจ เปิดแล้วไปสิครับไปสิครับไปสิครับ ไปสิครับลงชั้นใต้ดินกัน โอ้โหอะไรเนี่ย ทางตันหรือเปล่า มันจะเป็นทางตันมันเคยเป็นห้องเก็บอะไรสักอย่างหนึ่ง มองไปรอบๆเพื่อหาอะไรก็ได้ ฮะ หาอะไรก็ได้แปลว่าอะไรวะ ฉันเปิดได้ไหม เปิดได้ หาอะไรก็ได้หาอะไรอ่ะมีโน้ตไหนโน้ต อ๋อนี่ไง มันบอกว่ามองข้างหลังชั้นหนังสือ โอ้นี่ไง เราต้องผลักชั้นหนังสือออกไปด้านซ้ายเพื่อเปิด เราต้องผลักไปด้านนี้เพื่อน ผลักดิเอ้าผลักด้านนู้นเหรอโอเค <laughs> ผลักชนกัน เอ๊ะ มันมีรูโบอยู่ตรงนี้ทำไงอะ โดดเหรอ โดดก็โดดอ้ว อุ้ยมาโผล่ที่ไหนเนี่ย โอ้บ้านหลังนี้โคตรลึกลับเลย เราทำลายกำแพงกระจกทุกคนโดดลงมาแล้วก็ทำลายกำแพงกระจก ไหนอะอุ้ยแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว ทุบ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  นี่ทุบแล้วเหรอเนี่ยอู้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  โอ้โหกระจกโคตรหนาเลย เรียบร้อย ไปกันต่อ ไปไหนอะเพื่อน ไปในนี้อุ้ยทำไมมืดจัง สัตว์ประหลาดกำลังเล่นเราด้วยเสียง เฮ้ยด้วยเตียงออบบี้ตอนนี้ไหนอะ ไม่เข้าไปในนี้เหรอ อ๋อนี่ไง เตียงออบบี้เราไม่มีทางเลือกเราจะต้องโดดผ่านเตียงไป อะไรเนี่ย เอ้าเพื่อน เหลือเราคนเดียว อะไรเนี่ยสวยแล้วว้ายอย่าตกอย่าตกหืม เมื่อกี้เราไม่ตกใช่ไหม16 วิไปเถอะ โอเค วันนี้เหลือเราคนเดียวแล้วทุกคน กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะจะไปถึงไหนไม่รู้ เฮ้ยเพื่อนเราไปหมดแล้วเข้ามาตั้ง8 คน เหลือคนเดียวอ่ะ โซ่ โซ่ซึ่งไม่ใช่โซ่แต่โซ่ซึ่งเป็นคนนอนอยู่ตรงนี้นั่นไงไอปีศาจมันมาแล้ว คุณคนไร้เดียงสาแกคิดจะมาช่วยเพื่อนแกอย่างนั้นเหรอไอ้เจ้าหนูไร้เดียงสา พวกหนีไปเถอะคุณช่วยฉันไม่ได้ เหรอ หนีก็หนีหาทางหนีก่อนแล้วกัน ไหนทางหนีไม่มีอ่ะเพื่อน ต่อสู้กับลูกน้องไหนวะโอ้โหแล้วเลือดเราเหลือแค่นี้ เอาไง ทุบ เลือดเหลือแค่นี้ไม่พอ แล้วเรามีคนเดียวด้วย เฮ้ยมันติดบั๊ก เราก็ทุบไปเลยดิ ทุบมัน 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 โอ้ เป็นฉากที่ต่อสู้ <laughs> มันมาจากข้างหลัง ทุกคน ถ้าเราช่วยตรงนี้ได้เราก็น่าจะช่วยโซ่ได้ครับ แต่ตอนนี้เราช่วยไม่ได้ครับทุกคน ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามว่าเป็นกำลังใจให้กับ Thotsanon ได้นะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว ยากซะเหลือเกิน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย